สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Run Around Reaction นะครับ วันนี้เรากลับมากับเรื่อง
ทรีอาร์
Triage อี พี ที่
หก
หก แล้วนะครับก็ ตอนล่าสุดที่เราดูกันไปเหมือนลูปล่าสุดอะเหมือนจะเป็นไปด้วยดีเนาะ
เหมือน จะดีจนตอนสุดท้าย
อืม ใช่
ที่เขาจูบกัน
ใช่ ตอนสุดท้ายก็มานั้นก็มีปัญหากันอีกก็มารอดูว่าลูปต่อไปของเขามันจะเป็นยังไง
จะเป็นยังไง
ก็ภาวนาลุ้นให้ให้แบบ ให้มันเป็นไปได้ด้วยดีอะ
อืม
แล้วก็จะบอกว่าเมื่อคืนเนี้ยตลกมากก่อนที่จะมาอัดอันเนี้ยนะครับ ก็คือไปเจอใน YouTube อะเป็นเรื่องสั้นชื่อเรื่องว่า Triage
อือฮึ
แล้วก็เป็นสองคนนี้เล่น
หรอ
มีประมาณสิบนาทีอะเหมือน feel แบบเขาทำแล้วซึ่งเรื่องเนี้ยไอเรื่องสั้นที่เห็นนะคือสามปีที่แล้ว
อืม
อืมแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการมาทำโปรเจกต์นี้แหละ
อืม
อืมซึ่งพอไปดูเรื่องสั้นมันก็จะเห็น spoil มาเล็กน้อยไงเราก็เลยว่าอ่ะโอเคไม่เป็นไรรีบปิดไปก่อนดูไปพักนึงว่าอ่ะนี่มันจะ
อืม
spoil หรือเปล่าก็เลยปิดไป
อ๋อก็เท่ากับว่าเหมือนเขาทำอันนั้นน่ะมาก่อนแล้วก็แบบเออมาขยายได้น่าจะเอานิยายมาทำเลยให้มันเต็มเต็ม
น่าจะ ใช่ใช่ นะครับก็วันนี้เราไปดูกันต่อละกันว่า อี พี หก เรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อนะครับสำหรับหมอตินกับน้องต้อนเนาะครับผมไปดูกันเลยฮะ
ต้อนบอกว่าคุ้นหน้าพี่อะพี่เคยช่วยต้อนมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วต้อนรู้ไหม
อืม
พี่ไม่อยากให้ต้อนต้องตายอีกแล้วต้อนเข้าใจไหมเพราะพี่ทนไม่ได้แล้ว พี่จะพูดเหี้ยอะไรก็พูดไปเถอะ แต่ผมจะไป
โอ้ยโดนต่อยแน่เลยอะ
อืม
ทำเหี้ยอะไรวะ ต้อน ต้อน ต้อนเดี๋ยวต้อน
ชอบที่เลือกเฟรมนี้นะ
ต้อน
อืม
อยู่ตรงนาฬิกาพอดีเพราะเรื่องมันเล่นกับเรื่องเวลา
ใช่
อืม
อะไรเอ่ย
อืมมันมีพิรุธ
ให้คนอื่นขับไป
อืม
ยังตามเด็กคนนั้นอยู่อีกเหรอ
คุณเลิกแวบไปแวบมาแบบนี้สักทีได้ไหมเนี่ย ผมไม่ได้ช็อกตายสักวัน
แล้วมีวี่แววเด็กคนนั้นบ้างไหม
เดี๋ยวก็มา เห็นบอกจะมารับแฟนไปงานปาร์ตี้อะ
อืม
ผมว่าผมจะตามไป
เปลี่ยนไปแล้ว
อืม
เผื่อช่วยอะไรต้อนได้
งั้นพี่ก็บอกว่าอย่ามาให้เห็นหน้าอีกนะ
แค่ตามมันผ่านนะไม่จำเป็นก็ไม่เข้าไปในงานหรอก
ไหน
ผมช่วยให้ต้อนรอดได้
จะมาทิ้งหินอะไร
ผมจะได้หลุดจากหลูปบ้าเนี่ยของคุณซะดี
อืม
เราสองคนก็แค่ต่างคนต่างอยู่
ทำไมจินตาไม่พูดอะไรเลยอะ
อืม
ทิ้งหินอะไรซะหน่อย
เอ้าไอ้ต้นที่ไหนมาเนี่ยมึง
เออไปไหนกันมายะดูสภาพพวกกูคือเมาไม่ไหว
ขอโทษด้วยนะมึง กูติดธุระมา
นี่ของใหม่ครับ
ไหนคือเลิกลักไม่ไหว
อ่ะนี่ของมึง เดี๋ยวก่อนถ้ามันจะเข้มสักขนาดนี้ให้มันแดกจากขวดเลยก็ได้นะ เอาก็เร่งเครื่องหน่อยดิวะ แค่เนี้ยไม่จอดหรอก โอเค
เอาไว้ก่อนนะมึง เดี๋ยวกูต้องขับรถไปส่งใหม่อีก
อืม
กี่โมงอะ สี่ทุ่ม เดี๋ยวใหม่ต้องกลับไปเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาล
นี่คือเลิกลักเวอร์
ลูกสาวเขาไม่มานะคะวันนี้
ใหม่ก็เป็นห่วงหรือเปล่า
อืม
ก็เลยแบบรีบกลับไปหาแม่อะ
รู้สึกผิดปกติแหละ นี่มันตั้งใจฆ่าเลยนะ ทำกันเป็นขบวนการเวอร์ ใครมา อ๋อ ไอ้นี่มาดู แม่
เร็ว
โอ้ยไม่ทันแล้ว เมื่อกี้มันฉีดยาที่ใช้รักษาเวลาโพแทสเซียมสูงใช่ไหม
น่าใช่นะ
เพราะเมื่อกี้อ่านคร่าวๆไม่แน่ใจโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แม่
ไม่มีที่กดเหรอ
หมอ หมอ ไดอาซีแปมสิบมิลลิกรัม
ไดอาซีแปมสิบมิลลิกรัม ญาติคนไข้หรือเปล่าคะ ตอนนี้คนไข้ต้องผ่าตัดด่วนนะคะ
มึงจ้าเพื่อนมาได้
เอาเล ย
ผ่าตัดด่วนเลยเหรอครับ สมองของคนไข้น่าจะมีปัญหานะครับ
ญาติต้องเซ็นเอกสารค่ะ
ผมไม่ใช่ญาตินะครับ รอสักครู่ได้ไหมครับ
รอนานไม่ได้นะคะ รีบตามญาติเลยค่ะ
ครับครับครับ
โอ้
โอ้
ผมแค่รู้สึกว่าผมคุ้นๆหน้าพี่
ต้นไปต้นจะตายนะ
นางเคยฝัน
เฮ้ย เฮ้ยเชี่ย
นางเคยเห็นเหตุการณ์ในฝันวะ
งั้นเดี๋ยวกูขอตัวเข้าห้องน้ำแป๊บนะ
เดี๋ยวกูไปด้วย
ไหม เดี๋ยวเรากลับมานะ
ไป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  อืม
ยังไม่เซ็นก็ยังผ่าไม่ได้ปะ
อืม
โอ๊ยโอ๊ยเชี่ยโอ้โห ไหม เอออะไรวะ เฮ้ย เอ้า ไอ้ ไหม ไหม
ไปรับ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 
ไหมตอน ตอน ไหม ไหม ตอน
อ๋อเหนื่อย
อ๋อเหนื่อย
ตอนอย่าตอน ตอนอย่าตอน ตอนอย่าไป
พาเขาไป
พี่ อย่ามายุ่ง ตอน ตอนไหม
พาขึ้นรถไปดี
ตอน หัวใจวายเฉียบพลันได้เลยแบบเนี้ย ไหม ตอน
ตาย
เฮ้ยเฮ้ย
ก็ตายอยู่ดีอ่ะ
ตอนหายใจก่อน หายใจก่อน หายใจก่อน
แล้วต้องทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่พี่อยู่นี่
ก็พาเขาขึ้นรถไปเลยถ้าเขาอยากไปอะก็พาเขาตามไปแค่นั้นแหละ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์พี Resident อี อาร์ นะครับ ขอรถฉุกเฉินด่วนเลยนะครับ ป่วยชายอายุ สิบสอง ปี โดนเคสโฮคัมหายใจเหนื่อยใกล้จะหมดสติแล้วครับ ทำเขาได้คร่าวๆประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครั้งต่อนาที เดี๋ยวผมส่ง location ให้แล้วรีบมาเลยนะครับ กำลังส่งทีม advance ไปนะครับ ไม่ต้องวางสายนะครับ ตอน
ไม่ต้องวางสาย
ใช่
หนึ่งหกหกเก้า
ตอน
นี่มันไม่ใช่ครั้งแรก จริงๆใช่ไหมครับ
ต้นจำพี่ได้แล้วใช่ไหม
จำได้ไงอ่ะ
ต้น
อาจจะฝันหรือเปล่า โอ้
ต้น ต้น ต้นอยู่กับพี่กับต้น ต้น
โอ้โหแล้วคอม ซี พี อาร์คนเดียว
มีใครอยู่แถวนี้ไหมครับ มีใครอยู่แถวนี้ไหม
นางทำคนเดียวไม่ได้
ไม่มีใครประคองหัว
อืม ไม่หมอมันจะไม่ไหวด้วย
ต้อนอยู่กับพี่ก่อนต้อน
แต่ครั้งนี้มีสิทธิ์รอดสุดเลยนะ
ต้อน
อืม
เพราะมันเริ่มตั้งแต่แรกอะ
ต้อนกลับมาก่อน
หรือว่าจะตายที่เวลาเดิมดีกว่าแต่ว่าเปลี่ยนที่อะนะ
เนี่ยกำลังคิดอยู่ ไม่ไหวแล้ว อ๋อกลับมาแล้วดิถ้านอนท่าเนี้ย
ไม่รู้อะ
ก็ว่าถ้ากลับน่าจะใช่นะ
ก็เท่ากับว่าเหลือคนไข้คนเดียวแล้ว
อืม
คนไข้อันเนี้ยระหว่างทางค่ะ อี เค จี ทู อี พีค่ะหมอ
อืม
ครับ เข้าเลยเข้าเลย
แอริสระหว่างทาง
Defibrillation สองร้อยจูลเจลครับ
ยกเลยยกเลย
เจลครับ แก๊ปหลบหลบ
เออหมอ อุ้ย
หมอตีน
ชาร์จ ผมถอยคุณถอย ตีนถอย
หมอตีน
ตีน
ต่อย
ตีนตีนลงมาตีน
หมอตีน หมอตีน
ต่อยปล่อยปล่อยผม
ตีน
ผมช่วยน้องเขา
ใจเย็น ให้หมอตีนจัดการก่อนหมอตีน
ปล่อย ต่อยปล่อยปล่อยผมดิ
หมอตีน หมอตีน
ปล่อยผมหยุด
พี่ไม่เคยขออะไรเลยขอแค่นี้อย่าทำให้มันวุ่นวายกว่านี้หมอตีนใจเย็นๆ
สติ
ไปรอข้างนอก หมอตีนไป
ก็คือรอดแล้ว
ทุกคนครับ ผมขอโทษทุกคนมากๆนะครับ ที่วันนี้ทำให้ทุกคนวุ่นวายอ่ะ โทษจริงๆครับผมสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกแล้วครับ
แต่สองรอบแล้วไง
อืม
ตอนพี่สาวแล้วก็นี่อีก
ไอ้แก๊ป มึงมาอยู่นี่นี่เอง ไหนมึงบอกมึงไปซื้อข้าวให้กูไงกูรอจนกิ่วไส้กิ่วหมดแล้วเนี่ย
อืม
เชี่ยลืมว่ะ ขอโทษครับ เดี๋ยวผมรีบไปซื้อให้ครับ
ไม่ต้อง เดี๋ยว รอลงเวรแล้วค่อยไปกินกับกูแล้วกัน
เออ
โอ้ย
เฮ้ย
ฮะ ไปกินด้วยกันเหรอ
ทุกคนเห็นความเลย
มึงจะหาอะไร ถ้ามึงไม่ยอมซื้อมา
หันความโดยพร้อมเพรียง
ก็ค่อยไปกินกับกูเลย
หมอสิง
มีพิรุธ
เอาไอติน แล้วมึงมาทำอะไรที่นี่เนี่ยพรุ่งนี้เช้ามึงต้องขึ้นเวรไม่เหรอ ไม่ไปนอนซะหน่อยไง
กูมาขอโทษทุกคนอ่ะคือวันนี้ทำให้ทุกคนวุ่นวายมากๆเลย
เรื่องนั้นน่ะกูไม่ได้โกรธมึงหรอก แต่ทีหลังเนี่ยทำอีกแล้วกัน ทำตัวเป็นเด็กเพิ่งจบใหม่ไปได้
ขอบใจมากมึง
เอ้ยอะไรอ่ะ
เออ แล้วถ้ามึงไม่นอนอ่ะไปหาอะไรกินกับพวกกูปะ
เอ้า ไม่ได้ไปกินด้วยกันสองคนเหรอ
เออ
จะสองคนอะไรไว้แก๊ปก็อยู่กันตั้งห้าคนเนี่ยไปกินด้วยกันหลายๆคนสนุกดีได้กินไปคุยไปอ่ะนะครับ
ใช่ เอ้ย
หมอ หมอแก๊ป
แล้วมึงเอาไง
มึงไปเถอะ เดี๋ยวกูก็จะดูอาการน้องคนไข้คนนั้นก่อนนะ
แล้วแต่มึงแล้วกันนะ นะครับ
ตอนช่วยตื่นมาทีได้ไหม
อืม
เป็นครั้งแรกที่ปลอดภัย
ตอนบอกพี่ได้ไหม
อืม
แต่ด้วยมือคนอื่น
ใช่
ตอนจำพี่ได้
อ๋อเพราะจะมาสมองฝ่อใช่ไหมเป็นขาดอากาศไปตั้งยี่สิบนาที
พี่ พี่ไม่อยากให้ต้อนลืมพี่อีกแล้วนะ
วนลูปใหม่ไป
เหนื่อย
ไปมาอีกลูปหนึ่ง
เหนื่อยแทน โอ้ยโอ้ย อันนี้คือกลับมาปัจจุบันยังเนี่ย โอ้ย วันที่สิบเก้า
รูปปัจจุบันไง
วังวนนรกมันจบลงแล้ว
ไม่จ้า
มันไม่มีทางกลับไปปัจจุบันเพราะนี่มันคือปัจจุบัน
ผมไม่มีความสุขเลยแม้แต่นิดเดียว
แต่ละรูปที่วนมามันจะแบบ
อืมอืมอืม
ดำเนินไปเรื่อยๆอ่ะ
ตอนนี้กูกำลังส่งไอริสไป ซี ที สแกนกับหมอธีระพ่อของไอ้แก๊ปแล้วเนี่ยเดี๋ยวถ้าได้ผลเมื่อไหร่
อืม
จะรีบบอกมึงแล้วกัน
ยังไงพวกมึงสองคนก็ต้องระวังตัวมากๆเลยเว้ย กูเป็นห่วง
เออน่ะไม่ต้องเป็นห่วงหรอก แต่ถ้าสมมตินะว่ากูเป็นอะไรไปอ่ะ ฝากทำบุญให้ด้วยละกัน ชอบกินกะเพราหมูกรอบอ่ะ
ไอ้แฟน พูดอย่างนี้ดิวะ
อ่าโอเคกูรู้แล้วใครตาย
ส่วนกูอะก็อึดตายยากจะตาย ถ้าจะมาปิดปากกูอะ ไม่ง่ายหรอกเว้ย
แต่หมอน่ากลัวจริงนะเพราะมันรู้ทุกอย่างแล้วมัน
อืม
กูไปคุยโทรศัพท์นะ
เนาะ คุมชีวิตคนได้อะ
ตินติดงานอยู่หรือเปล่าลูก
พ่อคุยได้ครับ พ่อมีอะไรหรือเปล่าครับ
แม่แกน่ะสิ เขาจะให้แกไปเยี่ยมลูกชายบ้านน้า แป้งกับน้าโอ๊ตหน่อย ลูกเขา admit เข้าโรงพยาบาลแกเมื่อคืนนี้
ใครอะพ่อน้าแป้งน้าโอ๊ต
เอ้าก็น้าแป้งกับน้าโอ๊ตที่เราเคยไปเที่ยวกับเขาไง บ้านนั้นเขามีลูกชายคนหนึ่งชื่อเอก
เอกเอกไหนอะ
จำได้ว่าไปเที่ยวเขื่อนด้วยกัน แล้วน้องเขาก็จมน้ำเกือบตายจำไม่ได้เหรอ
ตอนเอกลิน
อ๋อ
อืม
น้องคนนั้นน่ะนะ น้องเขาเป็นไรอะ
หัวใจวายเมื่อคืน ตอนนี้อยู่ ซี ซี ยู ลูก
เออ แล้ว พ่อมีชื่อจริงน้องเขาไหมอะ
น้องชื่อเอกรินลูก
ที่คุณไม่ได้คุณเพราะว่าเจอหลายรูปแต่ว่าเพราะว่าเป็นเออ
เคยเจอตอนเด็ก
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
เอออาการน้องเป็นยังไงบ้างคะ
นี่แม่เหรอ
เออน้าแป้งหรือเปล่าครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมตินนะครับ ลูกแม่การกับพ่อตุลครับ
อ๋อ นี่น้องตินจริงๆเหรอเนี่ย โตเป็นหนุ่มขนาดนี้แล้ว เป็นหมอเหมือนคุณพ่อด้วย
พอดีพ่อกับแม่เขา ฝากให้มาดูน้องต้อนนะครับ น้าแป้งไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ อยู่ที่โรงพยาบาลนี้มีคุณหมอเก่งๆเยอะแยะเลยครับ ต้อนจะต้องไม่เป็นไรนะครับน้าแป้ง
จ้ะ
ไอ้ติน ไตลิศมันหายไปข้างนึงว่ะ นี่ กูไม่คิดเลยนะว่าอาจารย์ศักดิ์มันจะกล้าทำขนาดเนี้ย เอองั้นเดี๋ยวไปค่อยคุยกันแล้วกัน
นี่โดน
เดี๋ยวกูไปส่งไอ้ลิศก่อน แค่นี้แหละ
ลลิตรู้ไหมอะ
ต้องรู้ดิ
ต้องรู้แล้วแหละเพราะเขาต้องแจ้งอะเนาะ
ใช่เขาต้องแจ้งแบบคนไข้โดยตรง
เพราะมีผลกับการดำเนินชีวิตอะ
หมอรู้นะว่ามันยากที่จะทำใจรับได้
ตาเย็น
แต่เธอต้องใช้ชีวิตต่อไปนะ มึงต้องทำได้เว้ยลิศ โอเคป่ะลิศ
คนคนหนึ่งจะเจออะไรหนักขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
ไอ้ลิศ เดี๋ยวก่อนดิใจเย็นก่อน ลิศ หมอครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวมีอะไรผมติดต่อมาอีกทีครับขอบคุณมาก
นี่แหละ หมอฟักแฟงนี่แหละ
อืม อืม
ให้ดูแค่นั้นนะ ห้ามเอาอะไรออกมาจากห้อง แค่หมอมาดูเนี่ย คงไม่ก็ขาดไปแล้ว
อืมสัญญาเลยค่ะพี่ หนูไม่ทำให้พี่เดือดร้อนหรอก แค่อยากจะมาเช็คดูเฉยๆว่าใครเป็นคนเอาของของหมอไปก็เท่านั้นเอง ขอบคุณนะคะพี่
เดี๋ยว พี่พี่ก็เฝ้าเซ
อืม หมอฟักแฟงนี่ก็ หืม มีกล้องวงจรในนี้ด้วยเหรอ
ต้องมีอยู่แล้วปะ
อ๋อเหรอ
คิดคิดไว้อยู่แล้วว่าต้องมีอ่ะ
ว้ายหัวใจเหรอ
เชี่ย นี่มันอะไรวะเนี่ย
อ้า
โอ้ย
โดนจนได้ คิดไปแล้วว่าไม่น่ารอด
อืม โหขนาด security ทำอะไรไม่ได้เลยอะ
อืม
นี่มันโรงพยาบาลนะ ทำอะไรแบบไม่เกรงใจเลยเลยอะ
อืม แล้วคนเลวเสือกเป็นใหญ่อยู่ด้วยไง
ดูจากสภาพเมื่อคืนแล้ว คงต้องเป็นลูกรักของพระเจ้าแหละถึงได้รอดถึงตอนนี้ได้
อืม
ตอนเป็นลูกรักพระเจ้าจริง
เขาไม่ยอมให้ตาย
อืม
ต้องรักษาไงก็ได้ให้หายอะ
ต้องเป็นปาฏิหาริย์ที่ทำให้ต้อนฟื้นอีกครั้งดีกว่า
อืม
เฮ้ย
เอาเอาเรสเหรอ
คนไข้อะไรครับ ขอดู อี เค จี หน่อยค่ะ อี เค จี เป็น วี ที ค่ะ Defibrillation สองร้อย จูลค่ะ Defibrillation ครับ ชาร์จค่ะ ฉันถอย คุณถอย ทุกคนถอย ช็อกค่ะ ซี พี อาร์ ต่อค่ะ ซี พี อาร์ ครบสองนาทีค่ะ เช็คชีพจรค่ะ
ว่าไม่
คำชีพจรไม่ได้อี
ต้องรูปใหม่
เค จีเป็น วี ที Defibrillation สองร้อย จูลค่ะ ชาร์จค่ะ ซี พี อาร์ ต่อค่ะ ขออะดรีนาลีนหนึ่ง
ฟักแฟงเหรอ
ใช่
มิลลิกรัมค่ะ
อืมฆ่าในโรงพยาบาลเลยอ่ะ
ซี พี อาร์ ครบสองนาทีค่ะเช็คชีพจรค่ะ
อุกอาจมาก
คำชีพจรไม่ได้ อี เค จี เป็น วี ที ค่ะ Defibrillation สองร้อย จูลค่ะ ชาร์จค่ะ ฉันถอยคุณถอย
ว่าไม่ได้ตายปกติแน่
ทุกคนถอย ช็อกค่ะ ซี พี อาร์ ต่อค่ะ ขออะมิโอดาโรนสามร้อยมิลลิกรัมค่ะ
ถ้าเกิดเป็นต่างประเทศคือฟ้องร้องแล้วนะ ขนาดหมอตัวผิดพลาดคือฟ้องร้องแล้วอะ
ขอลิโดเคน เก้าสิบ มิลลิกรัมค่ะ
ลิโดเคนเก้าสิบมิลลิกรัมเวลานี้ค่ะ
มันอุกอาจมากเลยอ่ะ
คนของเขาทั้งหมดเลยเนี่ยที่มาเก็บ
นี่ไงกะเพราหมูกรอบอ่ะ
ซี พีอาร์ครบหกสิบนาทีค่ะ
อืม เริ่มลูปใหม่ทั้งหมด
หยุดซี พี อาร์ ได้ค่ะ
เราต้องไปช่วยไม่ให้ฟักแฟงตายอีก
ผู้ป่วยเสียชีวิตเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
สิบเจ็ดสี่สิบ
แต่เธอบางคนยังยึดมั่นภายในใจ
ตายอยู่ดีอ่ะ
ซ่อนเก็บความเจ็บไว้มีใครบ้างไหมเข้าใจเธอ มียังมีคนอื่นเข้าใจเธอยังมี อย่าสับสนอย่ากังวลร้องไห้ไปทำไม
ต้องช่วยยังไงวะมันต้องมีอะไร
อืม
ทิ้งไว้ในอดี
อ่ะ
นี่กำลังสงสัยว่าไม่ได้ตายปกติหมายถึงว่ามีใครมาทำอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ต
ทุกอย่าง มันผิดพลาดไปหมดเลย
อืม
ผมควรจะทำยังไงดีอะ ถ้าเกิดผมตายตามพวกเขาไป ไอ้ความเจ็บปวดเนี่ย มันจะหายจากวิญญาณผมหรือเปล่า
อืมแล้วหมอตีเป็นคนเดียวที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้
ฉันเสียใจด้วยนะ
เมื่อไหร่มันจะจบสักทีอะ ผมไม่รู้ว่า ควรทำยังไงต่อไปแล้วอะ ผมทนรับมันต่อไปอีกไม่ไหวแล้ว
มนุษย์ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนที่สุด เพราะมนุษย์ มีความรู้สึกมากมายอยู่ในนั้น
อือฮึ
อืม
คุณบอกผมทีได้ไหม ผมควรทำยังไง ถึงจะหลุดจากลูปนี้ได้สักที
เธอลองนึกดูให้ดี ว่าเพราะอะไร เด็กคนนั้นจึงต้องพบชะต กรรมเช่นนี้
ไหม หนีออกไปกับฮาร์ด ต้อนวิ่งออกมาตามไหม ทำให้หัวใจล้มเหลว ที่ต้นตายตอนนั้น ทั้งเรื่องไตลิฟหาย
ต้องไปแก้ที่ต้นเรื่องเลย
เรื่องแม่ไหมที่โดนเลี้ยงไข้
ที่หมอศักดา
แล้วก็เรื่องฟักแฟง
อืม
ที่แอบไปรู้ความลับที่ห้องผ่าตัด ก็ถูกฆ่าตาย หรือว่าที่ผมช่วยต้อนไม่ได้สักที ส่วนหนึ่งเพราะอาจารย์สาว แล้วถ้าผม ทำให้ต้อนกับไหมเลิกคบกันนะ ไหมก็จะไม่ต้องมาคบต้อนเพราะเรื่องเงิน งานปาร์ตี้วันนั้นก็จะไม่เกิด ต้อนก็จะไม่ตายสิใช่ไหม
ผิดประเด็นหรือเปล่าวะ
อืม เขาพูดไม่ได้ไง เขาค่อยๆคิด
ผมต้องช่วยลิศกับแม่ใหม่ให้รอด
บิงโก
อ่ะ
ถูกเหรอ
ผมรู้แล้วว่าผมควรทำยังไง เพื่อช่วยทุกคนให้รอด แต่ผมต้องมีเวลามากกว่านี้ เราก็ต้องรู้จักต้อนมากกว่านี้ด้วย
เจอก็ไปไกลกว่านี้อีกเหรอแค่นี้ก็จำไม่ได้แล้วนะ
อืมต้องจดมานะท่านเนาะ
ผมจะช่วยต้อนให้ได้ วันที่ ลูปเริ่มต้นขึ้น ถ้าผมต้องการย้อน ไปก่อนวันที่ต้อนจะเซอร์ไพรส์วันเกิดไหม แต่ว่า เงื่อนไขของผมคือ ยิ่งผมย้อนเวลากลับไปนานเท่าไหร่ ผมก็ต้องใช้เวลามากกว่าเดิม เพื่อจำเรื่องราวทุกอย่าง และยังต้องใช้เวลา เพื่อทำความรู้จักกับต้อนใหม่อีก
อืม
ผมคิดว่า ผมจะย้อนกลับไปตื่น หนึ่งอาทิตย์
อืม
ก่อนที่ผมจะรู้จักกับต้อน
มันจำอะไรไม่ได้เลยหรือเปล่า
อืม
แล้วเจอกัน อีกหนึ่งอาทิตย์ก่อนหน้านะต้อน
เอ้ย เดี๋ยวนะ
มีเครดิตว่ะ
มึงไปทำอะไรมาวะทำไมหล่อขึ้นอ่ะ
อ่ะ
แต่ว่าลูปเนี่ย ผมมีเวลาเป็นอาทิตย์ ผมต้องสะสางเรื่องทั้งหมดนี้ให้สำเร็จพร้อมกันเลย
เห็นไหมใครเห็นก็ต้องชอบ
เอก ขอโทษด้วยนะครับ ที่เรารู้จักกันหรอ ของฝากให้นาโอนาแป้งครับพี่ตินไง ตอนจะต้องรอด นี่พี่มาได้ไงวะ
อ๋อมันตอนต่อไปเหรอ
พี่แค่คิดถึงเราเฉยๆพี่มารักกับพี่
อุ้ย เคก็จบไปแล้วกับ อี พี เท่าไหร่นะหก
หก อุ้ย อี พี เจ็ดเหมือนจะดีเลยอ่ะ
ใช่เพราะ อี พี หกเหมือนมันรู้ปมจริงๆแล้วว่าจะต้องทำยังไงอะหลังจากที่แบบวุ่นวายมานานอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็น
แต่จริงๆอ่ะในความคิดคือน่าจะต้องไปจัดการกับหมอศักดาให้ได้แล้วทุกอย่างจะจบเลยอะจบแบบจบจริงๆอ่ะก็เลยคิดว่าลูปต่อไปน่าจะดีขึ้นแต่น่าจะไม่จบหรือเปล่าเพราะว่าแบบ
จริงหรือเปล่านะ ใช่ อืม แต่ก็ยังไม่ยังไม่ได้จบสวย
ทำไมไม่ไปจัดการกับหมอศักดาเลยทีเดียวเพราะว่าไปให้ใหม่ไม่ต้องคบกับตอนไปโน่นไปนี่ไปนั่นสุดท้ายก็ยังมีหมอศักดาอยู่
อืม คิดว่าจินตาคงให้ค่อยๆให้ค่อยๆคิดได้เองอะไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะนั้นเขาก็ไม่พูดอะไรเลยเขาแค่แบบ
อืมค่อยๆเป็นไป อ่า ใช่
หินให้เฉยๆแล้วนี่พูดมาแล้วก็บอกเออก็คิดถูกแล้วอะไรเงี้ย
สนุกดี
เออนะก็เดี๋ยวรอดู อี พี ต่อไปนะว่าเรื่องนี้คาดเดาไม่ได้จริงไม่รู้จะเดาอะไรเลยเพราะว่าเดาไม่ถูกไม่ถูกเลยจริงๆอ่ะนะครับก็รอดู
อืม
อี พี หน้าละกันเนาะสำหรับเรื่อง Triage นะครับผมอี
ใช่แล้ว
พี ที่เจ็ดก็เดี๋ยวเรามารอดู reaction ของพวกเราใน อี พี ต่อไปละกันวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราในเราด้วยนะครับ
ครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนครับ
ครับผมวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย